Nine, eight, seven, six, five, two, one, zero.
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ อ่าเมื่อเมื่อชั่วโมงที่แล้ววันอังคารนี้ครูเพิ่งได้ สอนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทย ในหลักภาษาเนาะในหนังสือหลักภาษาเกี่ยวกับเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่กันไปแล้วอ่า วันนี้จะมาเข้าเรื่องของวรรณคดี อ่าเล่มวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะวันพฤหัสจะเป็นวรรณคดีและวรรณกรรม ส่วนวันอังคารจะเป็นหลักภาษาไทยนะคะ อ่าวันพฤหัสนี้ชั่วโมงนี้เกี่ยวกับวรรณคดีจะเป็นนิทานเรื่องถุงฝัน นักเรียนอยากรู้ไหมลูกว่าถุงฝันน่ะมันเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไร และมันเป็นถุงอะไรถึงได้เรียกว่าถุงฝัน ถ้าอยากรู้ก็ไปรับชมนิทานกับคลิปคุณที่คุณครูเพิ่งจัดทำได้เลยนะคะ
อ้าว วันนี้ วันพฤหัสเรียนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยวรรณคดีและวรรณกรรม หน้าตาหนังสือรูปร่างหน้าตาสีส้มๆแบบนี้นะคะ มีเด็กสองคนแบบนี้ค่ะ อ่า เรื่องเรื่อง ถุงฝันนะคะ เราจะมาเรียนนิทานสารรักเรื่องถุงฝัน ของหนังสือ วรรณคดีและวรรณกรรม เรื่องการอ่านออกเสียงเรื่องถุงฝันเป็นนิทานนะคะ แต่ก่อนเข้าเรื่องคุณครูมาแนะนำคำศัพท์ก่อนนะคะ เด็กๆ อ่า มาดูคำศัพท์แรกก่อนนะคะคำศัพท์แรก อ่า
บึง
อ่าคำศัพท์แรกอ่านว่าบึง อ่า บึงคือแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำขังตลอดปี นักเรียนเคยเห็นบ้างไหมคะ ตามบ้านนักเรียนมีไหมคะ บึงอะค่ะ แหล่งน้ำขนาดใหญ่มีน้ำขังตลอดปีเลย อ่า เรามาดูคำศัพท์ต่อไป
เทวดา เทวดา
เทวดา เทวดาคือชาวสวรรค์ที่มีกายทิพย์ ตาทิพย์ หูทิพย์และกลิ่นทิพย์ ถ้าครูจะถามนักเรียนเคยเห็นไหม มีใครเคยเห็นบ้างคะ อ่ะละค่ะ มันเป็นจินตนาการของเรานะลูก มันเป็นเหมือนจินตนาการของเราออกมาว่า เออ มีเทวดา อยู่บนฟ้า นางฟ้าอยู่บนฟ้าประมาณเนี้ย เพราะว่าเรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือเปล่า อ่ะ
แม่มด
อ่า
แม่มด
อ่าแม่มด แม่มดคือผู้มีอำนาจเวทมนต์สามารถใช้เวทมนต์ทำสิ่งที่ผิดปกติธรรมดาได้ คือสามารถเสกนู่นเสกนี่ได้ อันนี้ก็เป็นจินตนาการเหมือนกันเหมือนกับเทวดา คือมันเป็นนิทานเป็นจินตนาการเป็นตัวละครในจินตนาการของเรานะคะเด็กๆที่เราที่เราที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ให้เป็นเรื่องเป็นราวให้เราได้อ่าน อ่า ถัดมา
เต่า
เต่า สัตว์สี่ขามีกระดองหุ้ม เนี่ย
เต่า
มีทั้งเต่าบกและเต่าทะเลเต่ามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะเด็ก
ลิง
ๆลิง ลิงที่มีลักษณะคล้ายคนแขนขายาว ลิงเห็นไหมคะ มีลักษณะคล้ายคนเลยแขนขายาว
จระเข้ จระเข้
อ่าจระเข้จระเข้คือสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ปากและหัว ยาวมักมากิน มักหาหาอาหารน่ะกินในน้ำ มาหากินในน้ำเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะจระเข้จระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเต่าก็เหมือนกันนะคะลูกเต่าก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ตุ่น ตุ่น
ตุ่นตุ่นนักเรียนเคยเห็นไหมคะตุ่น ถ้าเราไปสวนสัตว์ สวนสัตว์ เราจะเห็นตัวตุ่น สัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายหนูตะเภา ขุดรูเป็นที่อยู่อาศัยตุ่น
ค้างคาว ค้างคาว
ค้างคาวค้างคาวนักเรียนเคยเห็นบ้างไหมคะค้างคาวสัตว์ที่มีปีกเป็นแผ่น เวลาเกาะจะห้อยหัวลง หากินในเวลากลางคืนค้างคาวเราจะพบในเวลากลางคืนนะคะ
ตังเม ตังเม ตังเม
ตังเมตังเมตังเมก็คือขนมชนิดหนึ่งทำจากน้ำตาลหรือน้ำอ้อยที่เคี้ยวจนเหนียวอ่ะ กินแล้วปวดฟันนะลูกกินแล้วทำให้ฟันผุตังเม
นิทาน นิทาน
อ่านิทานเป็นเรื่องที่เล่ากันมาเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาจินตนาการขึ้นมานะคะลูก
ฝัน ฝัน
อ่าฝันคือการเห็นเป็นเรื่องราวเมื่อเราเมื่อเรานอนหลับ นักเรียนเคยฝันกันไหมคะลูกหลับแล้วฝัน คุณครูฝันบ่อย ฝัน เฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่สิบสิบห้าคุณครูจะฝันบ่อยมากเลยนะลูก อ่า
เดือนหงาย
นี่เดือนหงาย
เดือนหงาย
เดือนหงาย เวลากลางคืนนักเรียนสังเกตได้เลย เดือนหงายเดือนคืนที่มีดวงจันทร์ส่องแสงสว่าง เวลากลางคืนนักเรียนสังเกตนะคะว่า ถ้าเกิด มีถ้าเกิดมีแสงสว่างโดยไม่ใช่แสงไฟนะเกิด เนี่ย มืดเลยแล้วก็เหมือนมันจะมีแสงสลัวสลัวจากดวงดวงจันทร์นะคือเดือนหงายอะลูก อ่า เรามาดูนิทานเรื่องถุงฝันกันดีกว่า เดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟังเนาะณริมบึงใหญ่ มีเทวดาตัวเล็กจิ๋วอาศัยอยู่ สัตว์ทุกตัวเรียกเขาว่า จ้อย จ้อยมีหน้าที่แบกถุงฝันสองถุงใหญ่ไปตามบ้าน และโปรยเมล็ดฝันบน ที่นอนของเด็กๆ ถุงใหญ่สีดำใส่เมล็ดฝันร้าย ให้เด็กเกเรนอนฝันร้าย ฝันถึงปีศาจหัวใหญ่ปีศาจหัวโต ถุงสีชมพูใส่เมล็ด ฝันดีให้เด็ก ให้เด็กดีนอนฝันหวานทั้งคืน ก็คือใครที่เกเรเขาจะเอาถุงฝันร้ายคือถุงสีดำอีกถุงหนึ่งไม่ใช่แบบนี้นะลูกนี่ถุงสีชมพูคือถุงเมล็ดฝันดี อ่า วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น แย่แล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย จ้อยร้อง เสียงดังจนสัตว์ป่าตกใจรีบออกมาดูกันใหญ่ ทำไมร้องดังแบบทำไมร้องดังอย่างนี้ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วกันแล้วเนี่ย อืม ลิงจอมซนบ่นพลางหาวอดว่าง่วง ต้องขอโทษ ขอโทษจริงๆ ถุงฝันสีชมพูหายไป ใครเห็นบ้างไหม ถ้าฉันไม่มีถุงฝันสีชมพู เด็กดีจะเดือดร้อน นอนละเมอฝันร้ายกันทั้งคืน จ้อยวิตกกังวลมาก จนจะร้องไห้อยู่แล้ว คอยให้เพื่อนๆพากันร้อนใจกันไปด้วย เอาอย่างนี้แล้วกัน พวกเราแยกย้ายกันไปหาถุงฝันสีชมพู ส่วนจ้อยกับข้าจะค้นหาแถวๆนี้เอง ลุงเต่าเจ้า เจ้าปัญญาแนะนำขึ้นมาพักใหญ่ สัตว์ต่างๆทยอยมารายงาน ลุงเต่าและเทวดาจ้อย ไม่เจอ ไม่เจอเลย ลิงจอมซนพูดไปหอบไป ข้าดำลงไปในน้ำหาจนทั่วแต่ก็ไม่มีจระเข้ใหญ่บอก จระเข้ใหญ่ก็ลงไปหาในน้ำมา ข้าขุดดินจนเป็นโพรงใหญ่กว่าบ้านข้าอีก แต่ก็หาไม่พบ ตัวตุ่นเล่าว่าได้ขุดดิน ขุดโพรงใหญ่แล้วก็ยังหาไม่เจอ อ่ะทั่วบึงเงียบสงัดไปพักใหญ่ด้วยความเครียดเพราะหาถุงฝันสีชมพูไม่เจอ ต่างพากันคิดว่าถุงฝันสีชมพูหายไปไหนเนาะแต่ก็ไม่มีใครคิดออกแม้แต่ลุงเต่าเจ้าปัญญาผู้ชผู้ชาญฉลาดที่สุด เกิดอะไรขึ้นหรือ ค้างคาวหนุ่มร้องถาม ถุงฝันของฉันหายไปเธอเห็นบ้างไหม ถุงฝันเอ๊ะถุงถุงใบใหญ่สีชมพูใช่ไหม อืม ฉันเห็นยายแม่มดกำลังลากถุงสีชมพูใบเบิ่มเลย อาจใช่แน่ๆ แม่มดขาย แม่มดขโมยถุงฝันไป สัตว์ทุกตัวร้องพร้อมกันจนก้องบึง เทวดาจ้อยขอร้องให้ค้างคาวพาไปส่งที่บ้านแม่มดเขาคิดว่าจะต้องแย่งถุงฝันสีชมพูคืนมาให้ได้ เผื่อว่า เด็กดีจะได้ไม่ต้องนอนฝันร้ายอีก ครู่ใหญ่เทวดาจ้อยก็เกาะปีกค้างคาวบินมาถึงหน้าบ้านแม่มด มาทวงถุงฝันคืนหรือจ้อยเสียงเสียง อ่าเห็นไหมเสียงแม่มดแหลมปรี๊ด จนจ้อยแทบจะพลัดตกจาก หลังเจ้าค้างคาว <laughs> มัด แม่มดถามมาทวงถุงฝันคืนละจ้อย <laughs> น่ะแม่มดแม่มดก็แบบขำเย้ยสมน้ำหน้าตอนนี้ไม่มีเมล็ดฝันไปแจกเด็กๆแล้วสิแม่มดเยาะเย้ยจ้อยโดยไม่รู้ว่าจ้อยมีถุงฝันสองใบ มีสีดำหนึ่งใบและสีชมพูหนึ่งใบ อ่า ชอบใจนักหรือที่ทำให้เด็กร้องไห้เธอแอบเอาเธอแอบมาขโมยถุงฝันตอนฉันเผลอไม่เก่งหรอกจ้อยบอกแม่มดไปว่า แน่จริงเธอต้องเอาถุงฝันไปคืนก่อนและขโมยกลับมาใหม่สิคราวนี้ฉันจะเฝ้าตลอดเวลาไม่ ไม่ไปไหนเลยถ้าเธอขโมยได้ อ่า จ้อยท้าแม่มดอีกว่าถ้าขโมยได้ก็จะถือก็ถือว่า ถ้าขโมยได้ถือว่าเก่ง อ่า แม่มดกลัวไม่เก่งจริงจึงหลงกลจ้อยรีบตอบตกลงทันทีแม่มดยังคิดแผนชั่วร้าย ขึ้นมาอีกเรื่องกล้วยๆคราวนี้แหละจะต้องแกล้งเจ้าจ้อยแฮ ฉันจะเอาตังเมเคี้ยวและปวดฟันแอบไปทิ้งไว้ด้วย พอเจ้าจ้อยอมแล้วอมตังเมขึ้นมา เจ้าจ้อยอ่ะจะต้องปวดฟันร้องโอ้ยโอ้ยทั้งวัน แม่มดขี่ไม้กวาดเอาถุงฝันไปคืนถุงฝันสีชมพูแล้วเอาไปคืนแล้วรอจนดึกจึงย้อนกลับมาขโมย แม่มด เผลอ เผลอขโมยผิดถุงอะไปเอาถุงดำมาไปเอาถุงฝันร้ายมา อ่าโดยทั่วทั่วบึง เงียบสงัดเลยมีเพียงเสียงกรนคอกคอกของเจ้าจ่อลิงน้อย แม่มดดีใจไม่ทันสังเกตว่าถุงฝันเปลี่ยนเป็นสีดำ นางโยนตังเมทิ้งไว้ลากถุงฝันขึ้นบ่า แต่ไม้กวาดอะสิ มันต้านทานน้ำหนักถุงฝันไม่ไหวหักนังป๊อก เฮ้คราวนี้คราวที่แล้วไม่เห็นหนักขนาดนี้เลยเอาเหอะยังไงก็ต้องลากกลับไปให้ได้มิฉะนั้นฉันจะแพ้ไอ้จ้อยแน่ แม่มดโยนไม้กวาดทิ้งและแบกถุงฝันสีดำเดินโซเซกลับ กลับบ้านไปเหล่าสัตว์ในบึงใหญ่พากันดีใจไปกับจ้อยที่ได้ถุงฝันสีชมพูกลับคืนมา ดีนะที่นางแม่มดไม่รู้ว่าจ้อยมีถุงฝันสองใบเราเลยสับเปลี่ยนกันได้คราวนี้เด็กดีก็จะไม่ฝันร้ายอีกต่อไปแล้ว แถมยังได้ไม้กวาดวิเศษมาด้วยเดี๋ยวลุงจะซ้อม ไม้กวาดวิเศษให้เจ้า จะได้ขี่ไม้กวาดไปทำงานนะจ้อย อ่าลุงเต่าซ่อมซ่อมไม้กวาด ลุงเต่าซ่อมไม้กวาดวิเศษให้จ้อยอ่า จ้อยแสนจะดีใจ ไม่ต้องแบกถุงฝันใบให้หนัก หนักหนักสีดำอีกแล้วทุกคืนจ้อยจะขี่ไม้กวาดไปแตะไปตามบ้านคอยแจกเมล็ด ฝันให้เด็กๆส่วนแม่มดนั้นกว่าจะลากถุงฝันสีดำเดินโซเซถึงบ้านก็หมดแรงหลับไปสามวันสามคืน แถมฝันร้ายถึงปีศาจตัวใหญ่ปีศาจตัวโต จนตกเตียงทุกคืน นางแม่มดคงฝันร้ายจนตกเตียงทุกคืนไปอีกนานเพราะใต้เตียงของนางแม่มดมีเมล็ดฝันร้ายอยู่เต็มถุงทีเดียว เอาละค่ะนิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะเรื่องอะไรเอ่ยถุงฝัน คือ ถุงฝันก็คือจ้อยเป็นเทวดาที่มีจิตใจเมตตา เขามีถุงฝันอยู่สองใบ เป็นมีถุงฝันฝันดีถุงฝันดีคือถุงสีชมพูถุงฝันร้ายก็คือถุงสีดำ จ้อยจะแจกจะแจกถุงฝันดีให้กับเด็กที่ที่นิสัยดีที่เป็นเด็กดีนะให้ให้ฝันดี อ่าแล้วถ้าเกิดเด็กคนไหนที่เกเรไม่นิสัยไม่ดีจ้อยก็จะเอาถุงถุงฝันสีดำ โปรยให้เด็กๆโปรยเมล็ดให้เด็กๆให้เด็กฝันร้ายถึงปีศาจอ่า แม่มดนะสิ ขโมยถุงฝันสีชมพูไป จ้อยก็เลย ปรึกษาพวกสัตว์สัตว์ทั้งหลายพวกสัตว์บริเวณนั้นให้ช่วยตามหาแล้วจ้อยก็ไปกับค้างคาว ไปยันบ้านแม่มดไปหลอกล่อให้แม่มดอะ ไปท้าไงให้แม่มดอะเอาถุงฝันสีชมพูมาคืนสิ แล้วค่อยขโมยไปใหม่ จะดูซิว่าแม่มดน่ะ จะมาขโมยได้ใหม่อีกไหมหลอกล่อแม่มดก็พยายาม จะจะแกล้งจ้อยเหมือนกันจะเอาลูกอมให้ ไปให้ไปโปรยให้จ้อยฟันผุให้จ้อยหลงอมไปฟันผุปวดฟัน แต่ จ้อยรู้ทันจ้อยเอาถุงฝันสีดำมาวางแทนถุงสีชมพูแม่มดเลยขโมยผิดใบ หยิบสีดำไปจ้าหยิบถุงฝันร้ายไป สรุปแม่มดได้ถุงฝันร้ายไปนอนฝันร้ายเจอปีศาจตัวโตหัวโต ส่วนจ้อยนี่ได้แถมทั้งไม้กวาดมันเลยเพราะแม่มดน่ะหิ้วไปไม่ไหวไม้กวาดมันหักลุงเต่าก็เลยมาเลยซ่อมให้ จ้อยก็เลยได้ขี่ไม้กวาดแม่มด กับถุงฝันสีชมพูแจกเด็ก ให้ฝันดีและจ้อยก็มีความสุข กับการแจกถุงฝันดีให้เด็ก เอาละค่ะนิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะ อ่า เอาละค่ะนักเรียนหลังจากได้เรียนนิทานเรื่องถุงฝันแล้ว อ่าคุณครูก็ได้อธิบายบ้างแล้วเนาะ ครูอยากรู้ว่าใครเป็นคนเล่านิทานเรื่องถุงฝันให้เด็กๆฟังเด็กๆในที่นี้ไม่ได้หมายถึงนักเรียนนะคะ หมายถึงเด็กในหนังสืออะที่นั่งรุมคุณอะไรนะ แก่ๆคนนึงอะอ่ะระหว่างเป็นคุณพ่อคุณลุงและคุณปู่เด็กๆคิดว่าเป็นใครนะคะลองคิดดูนะคะ อ่าเรามาเฉลยกันดีกว่านะคะ คุณปู่นะคะคุณปู่คุณปู่เป็นคนเล่านะคะคุณปู่เป็นคนเล่า ถัดมา อ่าถุงฝันถุงไหนใส่เมล็ดฝันดีให้เด็กๆนอนฝันดี ทั้งคืนเลยอ่ะเราลองเรามาลองทายกันดูดีกว่านะคะ อ่าเรามาดูเฉลยนะคะ ถุง เมล็ดที่ฝันดีคือถุงสีชมพูนะคะ อ่าถุงสีดำนี่เป็นฝันร้ายแต่ถุงสีม่วงนี่คือไม่มีไม่มีในนิทานนะคะเด็กๆ อ่าเทวดาจ้อยควรโปรยเมล็ดฝันในถุงสีชมพูคือถุงฝันดีให้บีมหรือให้บอยดีคะ อ่าเขาบอกว่าอ่านโจทย์ที่หนึ่ง อ่า บีมเนี่ย choice choice ที่หนึ่งบีมแกล้งเจนจนร้องไห้เนี่ยสมควรโปรยไหมหรือบอยแบ่งขนมให้ให้จินกิน สมควรให้เด็กคนไหนคะ เมล็ดฝันดีค่ะ เอาละค่ะเราฟังเฉลยกันนะคะ เมล็ดฝันดี เราสมควรให้แบ่งให้เด็กดีกินเนาะให้เอ้ยให้เด็กดีเนาะให้เด็กดีฝันดีไม่ให้กิน ให้เด็กดีฝันดีเนาะ อ่า ให้แบ่งให้บอยค่ะแบ่งให้บอยเพราะบอยเป็นเด็กดีให้ขนมเพื่อน แบ่งปันเพื่อน อ่า นิทานเรื่องนี้ ใครเสนอ อ่า ใครเสนอให้เราเพื่อนสัตว์ช่วยกันค้นหาถุงฝันคะ สัตว์ตัวไหนเป็นคนเสนอให้เพื่อนสัตว์ด้วยกันช่วยค้นหาถุงฝัน อ่าลองมาคิดดูนะคะ เด็กๆลองคิดตามนะ อ้าวเราเรามาฟังคำเฉลยนะคะ ลุงเต่าค่ะ ลุงเต่าเป็นคนออกความคิดค่ะ ลุงเต่า ลุงเต่าเป็นคนเสนอ อ่า ต่อมาใครขโมยถุงฝันไปคะ ใครเป็นผู้ขโมยถุงฝัน เราเรียนรู้เกี่ยวกับนิทานแล้วใครเป็นผู้ผู้ขโมย ระหว่างแม่มดเจ้าจ๋อกระรอกน้อย อ่าลองมาดูนะ อ่าละค่ะ เรามาฟังคำเฉลยนะคะ คนที่ขโมยถุงฝันคือแม่มด แม่มดขโมยไปนะคะ เด็กๆ แม่มด เลยละเลยละ อ่าแม่มด แม่มดเป็นคนขโมยถุงฝันนะลูก อ่า ต่อมา ใครพาเทวดาจ้อยไปส่งที่บ้านแม่มด อืม จำได้ไหมว่าใครเป็นคนพาให้เทวดาจ้อยในเกาะปีกไป อ่าเรามาฟังคำเฉลยนะถ้าพูดคำว่าเกาะปีกก็รู้นะค้างคาวหนุ่ม อ่ะต่อมาแม่มดขโมยถุงฝันทั้งหมดกี่ครั้งอ่ะถ้าที่ครูเล่าอ่ะกี่ครั้ง ครั้งแรก ครั้งแรกขโมยสีชมพู ครั้งที่อีกครั้งหนึ่งขโมยสีอะไรนะ สีดำป่ะ มีกี่ครั้งนะ อ่า กี่ครั้งนะลองมาทายสิ อ่าเรามาฟังเฉลยกันนะคะเด็กๆสองครั้งนะคะครั้งแรกขโมยสีชมพูครั้งที่สองสีดำนะคะเด็กๆ อ่าแม่มดขโมยถุงฝันครั้งที่สองสีอะไร อ่าโอ้ยเมื่อกี้หลุดไปแล้วนี่ เมื่อกี้หลุดไปแล้ว อ่าถุงฝันครั้งที่สองนะคะลูกขโมยสีดำไป ครั้งที่สองขโมยสีดำไปนะลูก ต่อมาถ้าเทวดาจ้อยกินตังเมอ่ะลูกอมอ่ะของแม่มดจะเกิดอะไรขึ้น กินอ่ะอันแรก กินแล้วฟันแข็งแรง อ่ะกินแล้วปวดฟันกินแล้วฟันหลอ เฉลยนะคะกินแล้วปวดฟันนะคะเด็กๆ อ่า สุดท้ายแล้วใครมีถุงฝันสีดำอยู่ใต้เตียงคะ สุดท้ายแล้วใครมีถุงฝันอยู่ใต้เตียงคะเด็กๆอ่าลองทายดูสิ อ่ามาดูเฉลยนะคะ แม่มดค่ะแม่มดแม่มดเป็นคนได้ถุงฝันไปอ่า แม่มด อ่ะนิทานมีหลายเรื่องนะคะเด็กๆไม่ใช่มีแค่ถุงฝันอย่างเดียว นิทานแต่ละเรื่องมักแฝงข้อคิดคติสอนใจด้วยเช่นกัน อ่ะอย่างเช่นนิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่าสอนให้ไม่ประมาทและความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จนะลูกเคยได้ยินไหมนิทานกระต่าย กระต่ายกับเต่า กระต่ายกับเต่าดักแดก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 อ่ะมีนักมีนักเรียนชอบฟังเพลงอ่ะ อ่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเนี่ยก็คือสอนให้ไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและ มีความพยายาม เพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอืม ต่อมาลูกหมูสามตัวจะได้ยินไหมลูกนิทานเรื่องลูกหมูสามตัว เรื่องนี้สอนให้รู้จักขยันหมั่นเพียรไม่เกียจค้านอ่า อย่างเช่นมีงานมีการบ้านไม่ใช่ว่า พอกไว้เขาเรียกดินพอกหางหมูคือการ มีงานกองกองกองไม่ได้ทำโหมเยอะเลยจนทำไม่ไหวอ่ะจนท้อจน นั่นไปเลย ต้องพยายามไม่ค่อยไล่ทำนะลูกค่อยๆทำนะลูกนะ อ่าถัดมากบเลือกนาย สอนให้รู้จักพอไม่โลภมาก ให้รู้จักคำว่าพอประมาณ พอรู้จักพอไม่โลภกบเลือกนาย เด็กเลี้ยงแกะอ่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเคยได้ยินไหมลูก เด็กเลี้ยงแกะคือสอนให้มีความซื่อสัตย์ไม่พูดโกหกเพราะไม่งั้นไม่มีใครเชื่อไม่มีใครนับถือเรา เราต้องสร้าง ให้คนคือต้องต้องทำยังไงก็ได้ให้มีคนเชื่อถือเราไม่ใช่ว่าไปหลอกคนนู้นหลอกคนนี้โกหกมดเท็จ อ่าค่ะ อ่า เอาละค่ะเดี๋ยวมาร่วมกันแต่งประโยคด้วยตัวละครต่อไปนี้นะลูกแต่งแค่ประโยคเดียวนะคะ มีตัวเลือกให้เนี่ย มีตัวเลือกให้มีเต่ามีค้างคาว มีลิงและจระเข้นักเรียนเลือกตัวไหนมาก็ได้นะคะเด็กๆเลือกตัวไหนมาแต่งประโยคก็ได้จะแต่งเป็นอะไรก็ได้นี่เนี่ย มีเต่ามีค้างคาวมีลิงมีจระเข้เลือกมาแต่งประโยคหนึ่งประโยคนะคะ นี่ตัวอย่างครูเนี่ย ตัวอย่างของครู อ่ะอันนี้เป็นแกะที่ครูสมมติขึ้นตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างอะลูก แกะอ่ะ ครูเอาแกะมาครูแต่งประโยคตัวอย่างครูก็คือฉันชอบเลี้ยงแกะ ฉันชอบเลี้ยงแกะอ่า ไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะลูกครูไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะครูชอบเลี้ยงแกะอ่ะ อ่าฉันชอบเลี้ยงแกะอ่ะแล้วแต่เลยนักเรียนจะแต่ง ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เลย ฉันชอบกิน กินจระเข้ อะไรก็ได้ลูกแต่งให้มันเป็นประโยคนะลูกนะแล้วก็ ทำใส่กระดาษ หรือสมุดที่นักเรียนมีแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปใส่ลงในอัลบั้มที่ครูสร้างขึ้นตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป อ่า เหมือนเดิมนะคะไม่รีบไม่ใช่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องส่งภายในวันนี้นะคะส่งตอนไหนก็ได้แล้วแต่เวลามีเวลาว่างของผู้ปกครองถ่ายนะคะเด็กๆอาอาจจะเอาอาจจะ มีมีเวลาว่างทำวันนี้ หรือวันวันหยุดของผู้ปกครองอะไรก็ได้นะคะไม่ซีเรียสนะคะ อ่า เอาละค่ะครูพึ่งก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่เท่านี้นะคะครูพึ่งขอจบการการเรียนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะเด็กๆวันอังคารเกี่ยวกับหลักภาษาในวันอังคารนะคะ เอาละค่ะขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Wow.